ริตในโครงการกู้รวมหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ ที่จังหวัดเลยฮะ แล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับผู้ต้องหามีหลายคนแต่ผู้ต้องหาที่เป็นหัวโจกเลยนะครับ ผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาคนที่หนึ่งเนี่ยก็คือพลตำรวจตรีสุทิพย์ผลิตกุศลรัตน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกเป็นพวงเลยฮะหลายคน แล้วก็ เอ่อเมื่อข่าวนี้เผยแพร่ไปเมื่อมีการไปแจ้งความ แล้วก็ไม่มีเงินคืนให้กับผู้เสียหายทางด้านของตำรวจก็ให้นายตำรวจคนนี้นะออกจากราชการไปก่อนนะครับแล้วก็มีการแจ้งความกันนะครับข้อหา ก็คือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน แล้วก็ในเรื่องของทางระเบียบของทางราชการก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนนะครับ
อืม
คณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนก็คือวินัยของทางราชการนะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อมาอันนี้เปิดเกิดปีหกหนึ่งนะครับเกิดปีหกหนึ่งเมื่อวานเนี่ยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒ